อย่างที่ผมได้เรียนไปครับฝีไม้ลายมือระดับครูเลยครับอ่ะแต่ว่าช้างศึกนี่เดินชนอย่างเดียวอย่ายุบอย่าย่นนะครับโอ้โหดักแทงเข้าไปครับอ่าเดินติดตัวยี่ห้อบุรณามวยไทยครับลงมาจากดอยระบบหายใจนี่หายห่วงอยู่แล้วครับ
อ่าเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ของดีเลยครับโอ้โหขวาร้อยเอ็ดไปเดี๋ยวดูซ้ายจากจังหวัดตากดูครับ ติด ติดเข้าไปจอมลงทุนอยู่แล้วครับฝ่ายน้ำเงินช้างศึกนี่ครับ อ่าดูเก่งสยามดูโอ้มีศอกดักแต่ว่ามาโดนไปโดนแล้วแกเฉยๆเลยครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าช้างศึกโอ้ดูครับวงในไป อ่ากรรมการแยกออกมาก่อน
เรียกว่ายิ่งโดนก็ยิ่งเดินแล้วครับช้างศึกขยับเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่โอ้โหเก่งสยามคอยกดแขนไล่แขนเอาไว้แล้วก็มีแข้งขวานี่ออกแม่นนะครับออกแรงแต่ละดอกนี่สถานทั้งตัวช้างศึกไม่สนเบียดเข้าไปก็โดนขวาโต้คืนเจ็บๆหนักๆแล้วครับนี่มีศอกสลับด้วย
เราเห็นช้างศึกนี่โดนไปหลายชุดแล้วนะครับแต่เรายังไม่เห็นเก่งสยามโดนบ้างครับล้มไปอีกแล้วครับ
มาแต่ว่าเจ้าไฟแดงครับโอ้โหเก่งสยามนี่ มาดูครับแม่เดี๋ยวแกออกซ้ายเดี๋ยวแกออกขวานี่ครับชักจะโมโหแล้วชักจะโมโหแล้วถีบหน้าเลยโอ้โหแต่ว่าโดนคืนมาปุ๊บเหมือนไปยั่วโมโหเขาเลยครับ
ดูว่าแขนซ้ายนี่จะมีปัญหาแล้วหรือเปล่านะครับโดนแข้งขวาไปเยอะเตะกินเปล่าเลยนะครับดอกนี้สาดเข้าไปโอ้โหแต่ละเนื้อแต่ละเม็ดนี่เจ็บๆเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับแต่ก็ยังไม่สนนะครับยังมีฮึดตลอดยี่ห้อบุรณามวยไทยนี่ไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วครับชนเข้าไปโอ้โหแข้งขวาเริ่มจะล้าเริ่มจะอ่อนลงไปเหมือนกันแล้วครับ
แม่อาวุธแม่นกว่าเห็นเลยนะครับเก่งสยามอ่ะยิ่งโดนแกก็ยิ่งเดินนะครับกรรมการยุติเลยครับเพราะว่าโดนไปเยอะจริงๆครับจบยกสี่นะครับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ช้างศึกบุรณามวยไทยครับ ใจแกสู้แล้วครับแต่ว่าโดนเยอะจริงๆครับ อ่ะดูภาพช้ากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมโฆษณาครับเตะขวาเอียงเลยครับพยายามจะสาวกำปั้นแล้วนะครับช้างศึก แต่ว่าความแม่นยำเนี่ยแหละครับว่าเข้ามวยหลวมไปหน่อยครับเนี่ยเตะหลุดโดนอีกแล้วเต็มกลางหลังเลยครับ
ออกอาวุธแลกกันเจ็บๆไม่มีใครยอมใครแต่ว่ายกนี้ออกมาเร่งเกมเดินเร็วขึ้น ดูครับเด่นผาด่างเบียดเข้าไปปล้ำในเพชรอลังการก็ไม่สนแล้วครับโอ้โหวงในนี่ก็อาชีพอยู่แล้วนะครับล็อกแล้วก็เด้งตีคืนโต้คืนได้เจ็บๆสวยๆครับ
อ่ะดูในครับจังหวะเค้นจังหวะอ้าวเสียบเข่ากดแขนตีมาตีคืนอ่าวัดพละกำลังยกนี้ยกสามในร้อยเปอร์เซ็นต์ปิดมาเอาเสียบไปมาศอกมาเอาใกล้ๆมีศอกด้วยนะครับเพชรอลังการครับตีกันยับเลยครับอ่ะใกล้ๆถีบไว้ก่อนเด่นผาด่างเพชรอลังการแข้งไปเดินเดินต่อเอาหมัดคืนด้วยแข้งครับร้อยสามปอนด์นี่หัวแถวทั้งคู่อ่าล็อกกันตี อ่าไขข้อแขนแม่แกแกแกล็อกน่ากลัวเลยนะครับเด่นผาด่างครับ
โอ้โหแต่ว่าเจ้าเพชรอลังการครับแหมแกก็ตีโต้ทุกท่วงท่าเหมือนกันเตะกระแทกแย็บไปก่อนโอ้โหมีหมัดสกัดไว้ก่อนครับแล้วก็วงในครับมาตีเข้าไปเด่นผาด่างเอ้าเพชรอลังการเพชรอลังการเสียบเข้าไปโอ้โหตอนนี้โอ้โห
วงในนี่สงครามเข่าล้วนๆเลยครับตอนนี้ไม่มีใครยอมใครเล็กกว่าก็จริงเพชรอลังการแต่ไหนนี่สู้ในขึ้นบนด้วยมาตีกับมวยตัวใหญ่อย่างเด่นผาด่างนะครับเกมการชกยังถือว่าโอ้โหยังเบียดกันสนุกเร้าใจจริงๆนะครับแพ้ชนะนี่อยู่ที่ว่าใครจะยุบจะย่นนะครับเพราะว่าไม่มีการยอมกันเลยนะครับทั้งวงนอกวงในเบียดเข้าหาอาศัยความใหญ่ล็อกตีเพชรอลังการก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้โห ดูนะครับยังดูไม่ออกจริงๆเลยครับมาถึงตอนนี้
อ่ะในเดียวทั้งคู่ครับเพชรอลังการพยายามจะกดมาให้ตัวเท่ากันตีขวาไปอ้าวล็อกมาเสียบซ้ายครับอ่ะเหลี่ยมนี้อ่ะยังตีไม่ได้กรรมการแยกครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเด่นผาด่างกับเพชรอลังการมาในในกันต่อแข้งขวาไปก่อนซ้ายนำทางติดตัวกันอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาท่านใดที่ไม่ได้ชมนี่มามาเสียดายแทนเลยครับดูครับดูชุดนี้โอ้โหน่ารักจริงๆไฟแดงลุกโอ้ โหดูครับ
เดี๋ยวว่าดูจังหวะการล็อกนะครับขายปล้ำในเข้าในขึ้นบนได้ก่อนนี่ดูว่าจะได้เปรียบเลยจังหวะการจับเบียดเข้าไปแทงตีเข้าไปตีเข้าไปเอาเพชรอลังการไล่แขนแล้วก็มีลูกยัดไส้สวยๆเด่นผาด่างก็มีนะครับแทงโต้คืนตลอดตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนพลิกกันสิบแปดตลบไปแล้วละครับมวยคู่นี้
ว่าทานอะไรเป็นอาหารครับน้องๆทั้งคู่ครับโอ้พละกำลังนี่ถึงจุดนี้ยังไม่มีใครแผ่วยังไม่ยุบอ่าล็อกล็อกโอ้โหเอาโอ้โหแกว่าแข็งแรงจริงๆครับเด่นผาด่างจังหวะนี้ครับ
โอ้โหอ้าวมาไม่เสียหายครับไม่เสียหายว่าเข้าไปต่อติดเข้าไปเพชรอลังการโอ้โหดูครับมาเด่นผาด่างเด่นผาด่างเอาเพชรอลังการเด่นผาด่างโอ้โหดูครับมาผัดกันทำเลยครับคู่นี้
ดูว่าไม่ถอยด้วยครับเบียดเข้าไปลุยแล้วเป็นไงเป็นกันแล้วนะครับมาถึงยกนี้ออกหมัดขวาทิมทิมเข้าไปเอาประมาทไม่ได้นะครับเอาแล้วครับเบียดเข้าไปทำท่าจะได้ลุ้นได้เชียร์หรือเปล่านะครับต้องเร่งให้ตลอดครับ
อ่ะจ่าอุ้มสั่งต่อยหมัดแล้วนะครับเพราะว่าในนี่โอกาสที่จะตีแล้วผ่านนี่อาจจะน้อยนิดโอ้โหแต่ว่าดูโต้มันลำหนักเหลือเกินครับอ่ะเหวียงไปครับเพชรอลังการเหวียงหมัดไปเจาะล่างครับใจยังสู้อัดฉีดรออยู่เพียบอยู่แล้วครับ
มานี่ครับมาปากพุงลงน้ำแข็งนี่อัดฉีดก่อนชกนี่โอ้โหหลายกำปั้นเลยนะครับมาแต่จะทำได้หรือเปล่าโอ้โหขวาขึ้นมาโอ้โห พักหลังสดด้วยน้ำเงินฟอร์มนี่ไม่แพ้ใครมานักต่อนักแล้วแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์นี่แม่มันบีบครับบีบให้ต้องเดิน
เบียดเข้าไปนะครับมีหมัดมีศอกเด่นผาด่างก็ไม่กลัวนี่นะครับศอกก็คอยบวกด้วยเอาดูนะครับไม่สนแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นไงเป็นการเบียดเข้าไปเอาโอ้โหจะสกัดการบุกของเพชรอลังการได้หรือเปล่านะครับเบียดเข้าไปขยับเข้าไป ไม่มีตกใจด้วยนะครับเด่นผาด่างเอาต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ ไปที่มุมแดงนะครับย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งครับเด่นผาด่างแดงรถดีครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งไป
คนให้
มาตามกันต่อในยกที่สองนะครับเริ่มจะขยับเข้าหาบ้างขุนสยามไปอยู่นอกนี่โอ้โหโดนเตะเจาะยางเข้าไปนี่เจ็บๆหลายดอกนะครับในยกแรกขยับเข้าไปตีแล้วครับแทงซ้ายรูปร่างดีแล้วก็มีหมัดมีศอกอันตรายเหมือนกันนะครับขุนสยามแต่ว่าไปถอยในเกมตั้งรับนี่ไม่ดีแล้วครับเบียดเข้าไปโอ้โหดูครับมาแต่ละดอกนี่หนักๆนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็โอ้ยโอ้ยเอาเอาแล้วครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนขุนสยามแต่ยังแข็งใจนะครับมีลูกแทงซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ครับ
เอาลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย
ว่าแต่ว่าถ้ารุ่นน้องไม่กลัวไม่ตกใจมาระยะยาวระยะยาวเดี๋ยวต้องดูครับจะเป็นแบบไหนแต่ถ้าปิดเกมได้เร็วนี่โอ้โหโอ้ยแม่โดนเหมือนกันครับคุณสยาม
เรียกว่าเดินบวกแล้วนะโอ้โห ทีเดียวนะครับ เต็มเต็มปลายคางเลยนะครับดักบวกด้วยศอกครับ
โอ้
คลาสสิก เดี๋ยวจะมีภาพช้าให้ดูครับ
นี่แหละ โอ้โหอะไรกันเนี่ยมันมาแบบรวดเร็วมากเลยนะครับโอ้ฝ่ายแดงนะครับวันนี้คลาสสิก โอ้ แค่ยกสองเองนะครับไม่ทันดูดำดูดีเลยอ่ะ ขุนสยามเรียบร้อยไปแล้วนะครับมาดูภาพช้าอีกทีหนึ่งนี่แหละครับหมัดก่อนหมัดก่อนปังเข้าไปลูกนี้เลยครับจะไปคว้างอ่ะนี่แหละจะไปคว้าเนี่ยปังเข้าไปนี่แหละครับนี่ล้วนๆเลยนะครับลูกนี้ปักปักษาแหวกรังนะดูดิโอ้โห ตีศอกแหวกกาดเลยนะครับโอ้โหดูดิปังเข้าไปโอ้โหชัดๆเศษยิ้ม
ก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญครับนักชกในดวงใจนี่โอ้โหดาวดังเลยครับเจ้าปังตอพอหลักบุญ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเพิ่งโอ้ย
บอลบอลอ้าวเป๋แล้วโอ้ โอ้โห
โอ้ยังอ่านประวัติไม่จบเลยครับ
โด แม่โดนแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง
ครับนี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่แม่
นะนะ โอ้โห
พลาดประมาทนิดเดียวนี่โอ้ต้องดูครับแม่ฟื้นไม่ฟื้นฟื้นไม่ฟื้นครับฝ่ายน้ำเงินเพชรอ่าวไทยโอ้โหดูครับเอาตอนนี้ดูเกมบนเวทีก่อนดีกว่าครับพี่อาลี
โอ้โหเลยว่าออกมานี่สาวเป็นใหญ่สาวเป็นการใหญ่แล้วนะครับปาฏิหาริย์หวังที่จะเช็คบินให้ได้มีทั้งหมัดทั้งศอกเพชรอ่าวไทยดูว่าเริ่มฟื้นแล้วนะครับโอ้โหไปพลาดโดนก่อนเลยครับ
อ่ะติดตามเลยครับแต่ว่าตอนนี้บนเวทีคู่เอกนำรายการไปก่อนครับ
ในช่วงพักยกที่สามนะครับมียาฉีดมา หนึ่งแสนบาท ให้กับเพชรเอาไทยนะครับเบียดเข้าไปโอ้โหมาเลยครับทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งศอกต้องขยับต้องเดินปาฏิหาริย์ต้องขยันโต้นะครับไปรับเยอะๆไม่ได้เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับเพชรเอาไทย
เอา ซัดกันเต็มที่ที่อย่างนั้นอย่างนั้นที่มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นทูฟยูมันต้องอย่างนั้นต้องซัดกันอย่างนี้เอาปฏิหารเอาปฏิหารแดงน้ำเงินเพชรเอาไทยเอาลุยลุยหนึ่งแสนอัดฉีดมาหนึ่งแสนเอาเฮฮาเอาลุยเลยเพชรเอาไทยเอาไฟแดงปฏิหารต่อยลำตัวซ้ายไปเพชรเอาไทยแทงไปปฏิหารเอาฟันมาเพชรเอาไทยฟันมาเอาแลกเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับแม่เดือดเดือดเดือดโอ้โหมาปาฏิหาริย์เอาเพชรอ่าวไทยปาฏิหาริย์เพชรอ่าวไทยโอ้โหกรรมการอลันแยกก่อนครับ โอ้โหสุดมันเลยครับตอนนี้ยกสี่กลางโอ
โอ้โห
้ ย
ศอกนี้นะครับหลังจากแรงขึ้นมามาโดนบวกทีเดียวครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห
กรรมการไม่นับเลยนะครับกรรมการอารันนุชกลาง ยุติการชกครับแล้วก็ชูมือให้ปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ
นี่เลยครับแกมีลูกเด็ดขาดจริงๆนะครับโอ้โหศอกของแกนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยอ่ะเดี๋ยวดูภาพช้านิดนึงนะนี่แหละครับผู้ชนะปฏิหารพอหลักบุญนะครับโอ้ออกสวยเลยอ่ะนะ เพชรเอาไทยนี่แกก็บุกตลอดนะครับแต่ว่าไม่ระวังตัวไง นี่แหละครับศอกลูกนี้นะครับวิ่งเข้าไปจามเลยอ่ะ ปังเข้าไปนะครับจามลูกนี้ทีเดียวเลยนะครับโดนคางเลยทีเดียวโอ้โห นี่แหละครับโอ้โหทีเดียวเลยนี่ฝาลูกบวบทีเดียวเลยนะครับ